หลายๆท่านคงเคยได้ยินในเรื่องของการบริหารทางด้านการเงิน การวางแผนทางด้านการเงินกันมามากพอแล้วนะ เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไป ใครที่มีความรู้ รู้เยอะ รู้จริง และเข้าถึง คนนั้นย่อมได้เปรียบคนที่ไม่รู้นะ มันมีผลกับ ชีวิต ของพวกเราอย่างมาก ทั้งตอนนี้และในอนาคต เรื่องนี้สำคัญนะ สำคัญมากๆ การบริหารการเงินมันส่งผล หรือมี step กับชีวิตเรายังไง เริ่มต้นจากการที่เราหาเงินมาได้ เรียกว่ามั่งมี เราจะมีมากมีน้อยก็ถือว่าเราเป็นผู้มีแล้วกัน เรียกว่ามั่งมี แล้วเราจะสร้างความมั่งมีนี้ ให้ไปเป็นความมั่นคงได้ยังไง และความมั่นคงของเรา จะสร้าง ให้กลายจนเป็นความร่ำรวยได้อย่างไร แก้วถึงให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องการบริหารการเงิน แล้วถ้าใครมีความรู้เรื่องนี้ย่อมได้เปรียบ และชีวิตคุณจะไม่แย่ วางแผนให้ดี วาง step ชีวิตให้ดี วาง step การบริหารทางด้านการเงินให้ดี แล้วหลังจากนี้ เราจะเริ่มต้นยังไง ถ้าเรามีแล้วใช่ไหม เราหาเงินมาได้แล้วนะ เริ่มต้นง่ายๆจากการออม แก้วแนะนำในเรื่องของการออมทอง เพราะทองมีแต่ราคาขึ้น และเป็นสิ่งที่มนุษย์ทุกคนรู้จักเข้าถึงสัมผัสได้ง่าย ซื้อขายแปรสภาพได้ง่าย ออมทองไปก่อน แล้วเราค่อยๆศึกษาเรื่องการลงทุนตัวอื่น ศาสตร์ของการบริหารทางด้านการเงินก็จะสอนให้รู้เรื่องการลงทุนเยอะแยะต่างๆมากมาย ถ้าเราศึกษาเชิงลึกไปเราก็จะยิ่งเข้าใจ หลังจากที่เราเริ่มออมทองได้แล้ว step ต่อมา เราต้องเริ่มลงทุนในเรื่องของอสังหา เป็นอีกศาสตร์หนึ่งที่อยู่ในแผนการบริหารทางด้านการเงิน อสังหามีความสำคัญ เราจะร่ำรวยเงินทอง เงินทองมันแปลงสภาพออกไปใช้จ่ายได้ง่าย เราก็มาออมทองแทน พอออมทองเสร็จ เราก็ต้อง เริ่มในเรื่องของการ ลงทุนในอสังหาตัวอื่นๆบ้าง ถ้าเราไม่มีเงินสด เราจะเริ่มลงทุนได้ยังไง ไม่จำเป็นต้องใช้เงินก้อน ใช้เครดิตเราที่มีอยู่ แปลงเครดิตให้เป็นสินทรัพย์ และเราเริ่มจาก โครงการที่ราคาไม่แรงไม่สูง และอยู่ในทำเลที่สามารถปล่อยเช่าได้ง่าย ในที่นี้แก้วก็ให้ความสำคัญและจะแนะนำเกี่ยวกับเรื่องการลงทุนคอนโดปล่อยเช่า ไม่ใช่ว่าคิดและอยากจะทำเลย เราก็ต้องหาความรู้เพิ่มเติม สิ่งสำคัญในการที่จะตัดสินใจเลือกคอนโดลงทุนปล่อยเช่า เราต้องตรวจสอบตรวจเช็ค2เรื่อง หลักๆสำคัญ2เรื่องหลักๆนะแก้ให้ความสำคัญกับ2เรื่องหลักๆ เรื่องที่1ความน่าเชื่อถือของ developer <coughs> เจ้าของโครงการ โครงการนี้ทำมาแล้วกี่โครงการ มีกี่ที่มีกี่แห่ง เคยมีประวัติเรื่องการ จอง แล้ว ไม่ได้เงินจองคืน หรือมีความเสียหายเกี่ยวกับเรื่องอะไรไหม เราสามารถตรวจสอบได้ ทุกวันนี้ค้นหา Google ก็ง่ายนะคะ ไม่จำอาจจะเป็นบริษัทที่มีชื่อเสียง หรือไม่มีชื่อเสียง เราเช็คได้หมดนะ ความน่าเชื่อถือจาก developer หรือเจ้าของโครงการ สำคัญที่สุด ส่วนข้อ2สำคัญ คือการเลือกทำเล เราต้องศึกษาเรื่องการทำเลให้ดี พื้นที่เศรษฐกิจที่สำคัญของประเทศไทยมีกี่แห่ง ทำเลแบบไหนล่ะที่จะดี เป็น ทำเลเศรษฐกิจที่ดีคือใกล้แหล่งท่องเที่ยว ใกล้แหล่งชุมชน เมืองใหญ่ กรุงเทพ อันนี้ก็เรียกว่าใกล้แหล่งชุมชน ชุมชนหนาแน่นใช่ไหมคะ ประชากรส่วนใหญ่ อยู่ในกรุงเทพอยู่ในกทม ใกล้แหล่งท่องเที่ยว แหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของประเทศไทยที่ขึ้นอันดับต้นๆ ภูเก็ต เชียงใหม่ พัทยา ใกล้แหล่งท่องเที่ยวและเป็นแหล่งชุมชน เป็นพื้นที่เศรษฐกิจที่สำคัญอันดับต้นๆของไทยเรา แค่2เรื่องนี้พอ พิจารณา2เรื่องนี้ เรื่องอื่นๆมันเป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆอยู่ในขั้นตอนอยู่ในกระบวนการ ถ้าเราพิจารณา2ตัวนี้และเราตัดสินใจแล้วว่าเราอยากจะเริ่มต้น ในการเป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์ บ้างต้องทำอย่างไร แล้วเราจะได้ประโยชน์ หรือได้กำไรสร้างกำไรสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยกับเรื่องเหล่านี้ได้อย่างไร เอาในเรื่องของกำไรจากคอนโดปล่อยเช่าข้อ1เราได้คอนโดมาฟรีๆ เพราะ คนเช่าช่วยเราผ่อนแบงก์โอเคไหม ง่ายๆตรงๆแค่นี้ มันมีโอกาสที่จะได้ค่าเช่าถูกกว่า ราคาผ่อนแบงก์ไหม ก็อยู่ที่ทำเลไงคะ เราต้องเลือกให้ดีตั้งแต่แรก นะ ข้อ2เราได้กำไรส่วนต่างจากราคาเช่า กำไรส่วนต่างจากการเช่า ก็คือราคาเช่าลบราคาผ่อนแบงก์สมมติเราผ่อนแบงก์เดือนละ 8,000 สมมตินะ อันนี้อาจจะเป็นคอนโดอยู่ที่ราคาประมาณล้านปลายๆไม่เกิน2 ล้าน จะส่งอยู่ที่ประมาณ 7-8 พันประมาณนี้นะคะ เราได้ค่าเช่ามาเดือนละ 10,000 บาท ส่วนต่าง 2,000 ข้อ 3 กำไรจากการลงทุนเมื่อเราขายออก เราขายคอนโด เราถือครองสักระยะโดยปกติแล้ว 3 ปี ธนาคารจะมีเกณฑ์กำหนด 3 ปี 5 ปี เปลี่ยนสัญญาได้ ก็คือเรารีไฟแนนซ์หรืออาจจะขายออกเลย ถือครองไปก่อน 3 ปีหรือ 5 ปีนะ กำไรจากการลงทุนหรือ Capital Gain แน่นอนถ้าเราเลือกทำเลดี ราคาส่วนต่างกำไรจากการขายก็จะเยอะขึ้นตามไปด้วย โดยปกติที่ดินอสังหาก็จะไม่มีวันราคาตกมีแต่ราคาขึ้นอยู่แล้วนะคะ ตามสภาวะเศรษฐกิจ ไม่ว่าจะดีจะไม่ดียังไงที่ดินอสังหา ก็ราคาขึ้น แต่ถ้าเราเลือกทำเลได้ดี มันจะทำให้เรา ได้กำไรเพิ่มมากขึ้นไปอีก มีแต่ได้ก็ได้นะเท่าที่ฟังดู แล้วความเสี่ยงล่ะ ความเสี่ยง ถ้าเศรษฐกิจไม่ดี เราอาจจะมีช่วงที่เราไม่มีผู้เช่า เราจำเป็นต้องมีเงินสำรองผ่อนแบงก์เอง ข้อนี้สำคัญนะคะ และเศรษฐกิจไม่ดี อาจจะ1 ปี 2 ปีต่อเนื่อง 3 ปีต่อเนื่อง หรืออาจจะไม่เลวร้ายมาก ถ้าเราเลือกทำเลดีมันก็จะมีผู้เช่าให้เราได้เรื่อยๆ หรือเจอผู้เช่าดีๆ เราก็มีผู้เช่าตลอดและยาวไป นั่นคือความเสี่ยงแค่นั้น เท่าที่แก้ว เข้าใจ หรือถ้าทุกคนมีความเข้าใจอย่างอื่นหรือมีข้อแนะนำอะไรก็บอกแก้วเพิ่มเติมได้ เมื่อเราขายออกราคาอสังหาที่ดินยังไงก็มีแต่ขึ้นกับขึ้นอยู่ดี เราจะยังไม่ขายในช่วงที่เศรษฐกิจไม่ดี เราจะยังไม่ขายอสังหาออกในช่วงที่เศรษฐกิจไม่ดี ถือครองไว้ก่อน หาผู้เช่าไปเรื่อยๆ และโครงการส่วนใหญ่ ช่วงนี้เขามีการทำการตลาดที่แข่งขันกันน่าดูพอสมควร เรื่องคอนโดปล่อยเช่า พร้อมรับบริหารงานเช่า ทำไมโครงการหลายๆโครงการถึงกล้าการันตีในเรื่องของการรับบริหารงานเช่า เพราะเขามั่นใจว่าเขาจะหาผู้เช่าให้คุณได้ เพราะเขาอยู่ในพื้นที่ทำเลที่เป็นทำเลเศรษฐกิจ มีความต้องการของคนไทยและต่างชาติ ที่ต้องการที่พักอาศัย อย่างหนาแน่น มีความต้องการทางด้านอสังหาเยอะ ต่างชาติที่เดินทางเข้ามาทำงานในประเทศไทย แล้ว ยังไม่สามารถซื้อ ครอบครองทรัพย์สินได้เองก็ต้องเช่า หรืออาจจะบางโครงการก็จะมีโควต้าให้กับต่างชาติในการซื้อ ถ้าเขาตัดสินใจจะอยู่ใน ประเทศไทยนานๆ เขาอาจจะตัดสินใจซื้อ แต่คนเดินทางมาทำงานส่วนใหญ่ก็ต้องเช่า อาจจะมาประจำการ3 ปี 5 ปีอะไรแบบนี้นะคะ ก็เท่าที่ฟังกันมาถึงตอนนี้แล้ว แก้วก็มองว่า เรื่องของการบริหารทางด้านการเงินเป็นเรื่องสำคัญและไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไปที่ทุกคนจะต้อง มีองค์ความรู้มีความเข้าใจไว้ และวางแผน step การใช้ วางเส้นทางด้านการเงินของเราให้ดี และหากเราศึกษามากขึ้น เรียนรู้มากขึ้น ศาสตร์ในเรื่องของการลงทุนเรื่องหุ้น แต่หุ้นก็จะต้องใช้เงินเยอะใช้เงินก้อนใหญ่ และต้องมีความเชี่ยวชาญหรือมีความรู้ในเบื้องต้น ถ้าไม่เชี่ยวชาญก็อาจจะใช้บริการของที่ปรึกษาทางด้านการเงินและการลงทุนโบรกเกอร์ต่างๆ หรือหากเริ่มต้นในเรื่องของการลงหุ้นก็จะมีหุ้นหลายๆตัวที่เป็นหุ้นธนาคาร หรือเป็นหุ้นแบบสะสมทรัพย์ยามเกษียณอะไรพวกแบบนี้ที่จะได้ผลตอบแทน หรือเงินปันผลกลับมา ดีกว่าอัตราดอกเบี้ยเงินฝากปกติ เรื่องพวกนี้สำคัญและไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไป ก็อยากให้ทุกคนให้ความสำคัญและ ค่อยๆเข้าใจค่อยๆเรียนรู้ศึกษาในเรื่องของการ ลงทุน การเก็บออม ก่อนจะลงทุนได้เราต้องเริ่มจากการเก็บออม แล้วก็เริ่มมาศึกษาในเรื่องของการลงทุนในเรื่องต่างๆ ให้ถี่ถ้วน ให้เกิดความเข้าใจ พอเราเกิดความเข้าใจแล้วการคิดการตัดสินใจของเรา มันก็จะ รวดเร็วขึ้น กระชับขึ้น เพราะเรามีองค์ความรู้ เรื่องอื่นๆก็เป็นการศึกษาเพิ่มเติมในเรื่องของ เศรษฐกิจ หรืออะไรที่ มีผลกระทบ บ้าง แต่อย่าไปกลัวจนเกินไปจนไม่กล้าลงทุนทำอะไรเลยนะ เพราะแก้วมองว่าเรื่องอสังหา ถ้าในช่วงเศรษฐกิจไม่ดี เราก็ไม่ขายออก เราก็เก็บไว้ ให้เรามีสภาพคล่อง มีเงินสำรองใช้ของเราไปเรื่อยๆ มีเงินผ่อนแบงก์ เราก็อย่าลงทุนเยอะหรือซื้อเยอะจน เกินความสามารถหรือเกินศักยภาพของเรา เอาเท่าที่เครดิตเราไหว แบงก์ก็จะอนุมัติเท่าที่เครดิตเราไหวอยู่แล้ว และเมื่อเศรษฐกิจกลับมาฟื้นตัวเราค่อยขายออกแก้วก็มองว่าเรื่องอสังหานี้เป็นอะไรที่ง่ายมากแล้วก็ไม่มีความเสี่ยง แล้วเราเลือกจากทำเลที่ดีทำเลเศรษฐกิจที่สำคัญ ก็วันนี้แก้วมาแชร์กับ ทุกคนเท่านี้ก่อนนะคะ